โอเคครับเรื่องที่สองของวันนี้ครับชื่อเรื่องว่าต้นไม้คุณป้า มันเป็นประสบการณ์ตรงของตัวพี่สาวละกันโดยพี่สาวเนี่ยเขาจะชื่อว่าคุณบีโกะส่วนตัวน้องชายจะชื่อว่าเอตะหรือตัวผู้เล่านี่แหละเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนที่ตัวของคุณบีโกะกับคุณเอตะเนี่ยมันยังอยู่ชั้นประถมศึกษากันโดยที่ตัวของคุณบีโกะเรียนอยู่ชั้นประถมแต่ตัวของคุณเอตะอายุเพียงแค่ห้าขวบทั้งสองคนตอนนั้นน่ะต้องย้ายบ้านตามคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อโดนย้ายที่ทำงานคือถ้าว่ากันตามตรงๆสองพี่น้องคู่เนี้ยไม่ได้อยากจะย้ายบ้านไปด้วยเพราะว่ามันจะต้องหาเพื่อนใหม่ย้ายสังคมใหม่พื้นที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยและโดยเฉพาะกับตัวของเอตะที่เขายังเป็นเพียงแค่เด็กอนุบาลมันเป็นการจากลาครั้งแรกมันทำใจได้ยากมากเขาร้องไห้ฟูมฟายแบบไม่อยากไปจากเพื่อนๆของเขาในโรงเรียนอนุบาลแต่มันก็ต้องไปอะเนาะเพราะว่างานของคุณพ่อเขาย้ายเขาก็ต้องย้ายตามหลังจากตัวของเอตะย้ายบ้านไปได้ไม่นานนิสัยของเอตะก็เปลี่ยนไปเริ่มเป็นคนพูดน้อยลงเริ่มเล่นคนเดียวเริ่มที่จะชอบอยู่บ้านคนเดียวเงียบๆและไม่ยอมไปโรงเรียนอนุบาลใหม่ด้วยต่อให้คุณพ่อคุณแม่ไปสมัครเรียนให้แล้วพาไปเรียนก็แล้วไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมไปคุณแม่เริ่มเห็นแล้วว่าการย้ายบ้านครั้งนี้มันกระทบกระเทือนจิตใจลูกมากรู้สึกว่าต้องทำยังไงก็ได้ทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้ตัวของเอตาเนี่ยกลับมาร่าเริงเหมือนเดิมก็จะพาออกไปเดินเล่นใกล้ๆละแวกบ้านบ้างพาออกไปซื้อของบ้างอะไรอย่างนี้ตัวของบีโกะหรือพี่สาวเนี่ยก็พยายามจะช่วยเหลือดูแลน้องชายช่วยคุณแม่ดูแลนั่นแหละในฐานะพี่สาวจากคุณแม่พาไปเดินเล่นก็เป็นพี่สาวพาไปเล่นเล่นนอกบ้านบ้างไปเล่นกับเพื่อนฝูงบ้างไปอะไรบ้างซึ่งเอตะไม่ happy เลยเว้ยแต่มันจะมีอยู่แค่หนึ่งสถานที่ที่แปลกมากเอตะชอบมากจะโอเคและมีความสุขยิ้มได้ทุกครั้งที่ได้ไปสถานที่นี้สถานที่ที่ว่าก็คือสวนสาธารณะแห่งหนึ่งละกันที่อยู่ใกล้ๆบ้านสวนสาธารณะแห่งเนี้ยมันจะไม่ใช่สวนสาธารณะที่เหมาะแก่การมีเด็กมาวิ่งเล่นเยอะแยะเลยเว้ยมันเป็นแค่สวนสาธารณะที่มีเพียงสไลเดอร์หนึ่งอันไม่มีเครื่องเล่นอื่นเลยแล้วก็มีต้นไม้ที่กิ่งก้านใหญ่ๆอยู่ประมาณ สองถึงสาม ต้นเนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่มีแค่เนี้ยซึ่งมันไม่ควรจะทำให้เด็กคนหนึ่ง happy หรือยิ้มร่าเริงได้ขนาดนั้นแล้วก็แปลกมากตรงที่ว่าไม่มีเด็กคนอื่นๆมาวิ่งเล่นเลยคือจะบอกว่าสาเหตุที่ตัวเอตายิ้มร่าเริงเพราะมีเพื่อนใหม่ที่สวนสาธารณะนี้ก็ไม่น่าใช่เพื่อที่บอกว่าของเล่นก็มีแค่สไลเดอร์อันเดียวแล้วก็ไม่มีเด็กคนไหนมาวิ่งเล่นเลยเว้ยตัวของบีโกะแรกๆก็ไม่ได้สังเกตหรอกคิดแค่ว่าตัวของเอตะไม่ได้ไปเรียนเนาะก็อาจจะผิดเวลากับเด็กคนอื่นๆมาเล่นมั้งหรือบังเอิญแค่วันนั้นไม่มีใครมาเล่นมั้งแต่ไม่ว่าจะพาตัวของเอตะไปสวนสาธารณะแห่งเนี้ยกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตามตัวของบีโกะหรือพี่สาวเนี่ยไม่เคยเจอเด็กเด็กแบบไม่เคยเจอเด็กคนไหนเลยหรืออย่าว่าแต่เด็กเลยแม้แต่ผู้ใหญ่สักคนที่จะไปนั่งเล่นที่สวนสาธารณะเนี่ยยังไม่มีเลยเว้ยเรียกได้ว่า เหมือนเป็นสวนสาธารณะของพวกเขาเลย เป็นสวนสาธารณะที่ดูเงียบเหงามาก แต่ตัวเอตะชอบที่นี่มากๆ และก็พยายามจะอยากออกไปเล่นที่นี่ทุกวันเลยเว้ย ตัวบีโกะก็เคยแอบถามตัวเอตะนะว่าเออทำไมถึงชอบสวนสาธารณะนี้มันมีอะไรให้ให้น้องชอบ ตัวของพี่สาวก็ถามไปอย่างนั้นใช่ไหมตัวของเอตะกลับตอบคำถามที่ทำให้พี่สาวเขามีคำถามมากขึ้นไปอีก ตัวเอตะตอบว่าเพราะว่ามันมีต้นไม้คุณป้าครับ พี่สาวงงเลยว่าต้นไม้คุณป้าคืออะไร ต้นไม้คุณป้าเหรอ ตัวของเอตะกลับตอบว่าใช่ครับ ลูกของคุณป้าหายไป งงหนักอีก อะไรวะต้นไม้คุณป้า ลูกคุณป้าหายไป มีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยเว้ย สุดท้ายบีโกะก็คิดว่าอาจจะเป็นเพียงแค่จินตนาการของเด็กที่มันแบบไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้สนใจ ช่างมัน น้องมีความสุขได้มาเล่นก็โอเค จนวันเวลาผ่านไปได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ตัวเอตะค่อยๆยิ้มแย้ม ค่อยๆยอมไปโรงเรียนอนุบาล ค่อยๆปรับตัวได้กับการย้ายบ้าน มันทำให้คุณแม่กับตัวของบีโกะอุ่นใจขึ้น สบายใจขึ้น แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวอนาคตอันใกล้เนี้ยตัวเอตะน่าจะยิ้มแย้มร่าเริงกลับมาเป็นเด็ก happy คนเดิมที่เขาเคยรู้จักก่อนย้ายบ้านมา แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งจู่ๆตัวเอตะเนี่ยก็มีไข้ขึ้นสูงแบบสูงปี๊ดเลยเว้ย สูงจนช็อกอะสูงจนหมดสติ ตัวคุณแม่เห็นอย่างนั้นรู้สึกไม่ดี รีบพาเอตะไปโรงพยาบาลทันที ตัวคุณหมอก็ได้ทำการฉีดยาระงับไข้ให้ แล้วก็ให้ยารักษาให้อะไรคุณแม่มา หลังจากกลับมาที่บ้าน ตัวของเอตะไข้ก็ไม่มีทีท่าจะลดลงเลยเว้ย ตัวคุณแม่ก็ต้องคอยเฝ้าไข้เช็ดตัวตลอดเวลา ตัวของบีโกะที่เป็นพี่สาวเนี่ย พอคุณแม่ต้องไปเฝ้าน้องเนาะ ตัวเองก็ต้องขยับขึ้นมาทำงานบ้านแทนแม่ ช่วยกันทำทุกอย่างด้วยกันอย่างเขาเรียกว่าอะไร อย่างคนในครอบครัวที่ดี จนกระทั่งเย็นวันที่สามของเอตะที่ป่วยไข้ขึ้นสูง ตอนนั้นเป็นตอนที่บีโกะกลับมาจากโรงเรียนพอดี แล้วก็อยู่ที่บ้านกับคุณแม่แล้วก็เอตะที่กำลังป่วยไข้อยู่ จังหวะที่บีโกะกลับบ้านได้ไม่นาน อยู่ดีๆเสียงกิ่งที่หน้าบ้านก็ดังขึ้นเว้ย นิ่งนอง ซึ่งตอนนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่เวลาที่ตัวคุณพ่อจะกลับมาบ้าน ตัวของบีโกะเองก็ไม่ได้นัดเพื่อนใดๆให้มาหาที่บ้านเลย ตัวของบีโกะก็เลยมองหน้าแม่ ซึ่งแม่ก็ยังคงไม่มีเพื่อนบ้านนะ เพิ่งย้ายมาได้ไม่นานยังไม่ได้มีเพื่อนสนิทที่มาเม้าท์มอยชิดแชทกันอะไรอย่างงี้ ตัวบีโกะก็เลยเดินไปเปิดประตูบ้านด้วยความสงสัยนะว่าใครกันที่มาบ้านเขา จังหวะที่ตัวบีโกะเปิดประตูไป เอ๊ะ สิ่งที่เขาเจอก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้จักกันเลยเว้ย ยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อสีขาวกระโปรงสีดำ แล้วก็ยืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนผู้ใหญ่ที่มีแผนการอะไรบางอย่าง ดูจากลักษณะภายนอก ผู้หญิงคนนี้น่าจะอายุประมาณ สามสิบ กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวของบีที่เจอผู้หญิงคนนี้ที่ไม่รู้จักอยู่หน้าบ้าน แน่นอนคำถามแรกก็คือคุณเป็นใครคะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบคำถามเว้ย แต่กลับตอบมาว่าเด็กผู้ชายบ้านเนี้ยกำลังไม่สบายใช่ไหม มาฝากให้ฉันดูแลก็ได้นะตอบกลับมาแบบนี้ซึ่งมันไม่ตรงกับคำถามที่ตัวบีโกะถามไปเลยว่าคุณคือใครพอพูดจบก็เดินเข้ามาแบบจะพุ่งเข้ามาในบ้านอ่ะคือดันดันตัวบีโกะแบบจะเข้าไปในบ้านอ่ะแบบไม่สนใจตัวบีโกะที่ยืนอยู่หน้าประตูตัวบีโกะรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณเว้ยว่าจะปล่อยผู้หญิงคนนี้เข้ามาในบ้านไม่ได้ถ้าเข้ามาจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆพยายามกันผู้หญิงคนนี้ยังไงก็ได้ไม่ให้เข้ามาภายในบ้านเว้ยแต่กันเท่าไหร่มันก็เหมือนกันไม่อยู่อ่ะเหมือนผู้หญิงคนนี้พร้อมจะทะลุตัวบีโกะเข้าไปในบ้านให้ได้ตลอดเวลาเลยเว้ยตัวบีโกะก็ต้องก็เลยต้องเรียกตัวช่วยตัวสุดท้ายคุณแม่คุณแม่แบบแม่ช่วยด้วยมีป้าที่ไหนไม่รู้แบบพยายามจะเข้ามาในบ้านเราแม่แม่ช่วยด้วยซึ่งไอ้ป้าคนเนี้ยก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่บีโกะตะโกนเว้ยบอกมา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 ลูกเด็กคนไหนคนไหนคนไหนที่ป่วยเดี๋ยวป้าไปไปดูแลเองแบบมารับแบบให้ป้าดูแลให้ได้นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแล้วก็พยายามจะดันตัวเข้าไปในบ้านให้ได้เว้ยซึ่งตัวของบีโกะก็ว่าคุณแม่คุณแม่แบบจะเข้าไปแล้วจะเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายตัวของผู้หญิงคนนั้นนะก็ชนตัวคุณบีแหวกแล้วเข้ามาในบ้านได้เว้ยตัวของคุณแม่ที่ลุกเดินมาพอดีก็ประจันหน้ากันกับผู้หญิงคนนี้คุณป้าคนนี้ที่จะเดินเข้าบ้านซึ่งตัวคุณแม่เขาก็ตวาดเลยว่าคุณเป็นใครกลับออกไปออกไปเลยฉันไม่เอาลูกไปฝากแกไม่ฝากใครทั้งนั้นแหละออกไปอย่าเข้ามาใกล้ลูกฉันอีกแล้วแม่ก็ตบหน้าดังเพี้ยซึ่งเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยเว้ยที่ตัวบีโกะเห็นคุณแม่โมโหได้มากขนาดนี้ผู้หญิงคนนั้นหลังจากถูกตบแก้มก็เหมือนพังงะถอยไปเลยเว้ยแล้วก็เอามือปิดแก้มวิ่งหนีออกจากบ้านไปเลยและนั่นน่ะเป็นครั้งเดียวเลยที่ตัวของบีโกะได้เจอกับผู้หญิงคนเนี้ยคือถ้ามันเป็นคนละแวกบ้านมันต้องมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งที่สอง สาม สี่อะไรเงี้ยแต่มันเป็นครั้งเดียวเลยเว้ยที่ได้เจอผู้หญิงคนนี้แล้วไม่เคยเจออีกเลยหลังจากเหตุการณ์นี้ตัวของเอตะก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหายเป็นปกติแต่เรื่องแปลกมันไม่จบแค่นี้เว้ยหลังจากที่เอตะหายดีเป็นปกติเอตะไม่ยอมไปที่สวนสาธารณะนั้นอีกเลยทั้งๆที่เมื่อก่อนชอบมากออกไปเล่นที่สวนสาธารณะแห่งนั้นทุกวันซึ่งตัวบิโกะก็งงเว้ยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นวะแต่ด้วยความที่เพิ่งเจอเรื่องแปลกๆของคุณป้ามาเนาะก็เลยแบบมันชนมันชนกับความที่อยู่ดีเอตะก็เลิกอยากไปพอดีตัวบิโกะก็เลี่ยงเลี่ยงที่จะผ่านไอ้สวนสาธารณะนี้เหมือนกันจนอยู่มาได้หลายเดือนตัวบิโกะก็เริ่มมีเพื่อนฝูงมากขึ้นเริ่มมีสังคมมากขึ้นก็เลยได้รับรู้เรื่องราวจากเพื่อนร่วมชั้นโดยเพื่อนร่วมชั้นน่ะเล่าให้ตัวบีโกะฟังว่าไอ้สวนสาธารณะที่ตัวเอตะชอบมากๆเนี่ยมันเป็นสถานที่เฮี้ยนสุดหลอนขึ้นชื่อของเมืองที่พวกเขาอยู่โดยเรื่องราวที่ทำให้เกิดสถานที่เฮี้ยนสุดหลอนเนี่ยก็คือมีคุณแม่คนหนึ่งได้เสียลูกชายจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดคุณแม่คนนั้นนะเสียใจมากเว้ยกับการเสียลูกชายครั้งนี้ก็เลยไปแขวนคอตายอยู่ที่สวนสาธารณะและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันก็เลยมีข่าวลือว่าวิญญาณของคุณแม่ที่ผูกคอตายโผล่มาให้คนแถวนั้นเห็นเรื่อยๆมันก็เลยทำให้ไม่มีใคร ไปเล่นไปใช้ชีวิตไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่คนเดียวจนเรื่องราวมันดัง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 ขึ้นเรื่อยๆเริ่มกระทบการใช้ชีวิตเริ่มทำให้เด็กๆหรือผู้ใหญ่แถวนั้นมันลำบากอ่ะมันต้องอ้อมอ่ะเดินผ่านไม่ได้แล้วใจไม่ดีอะไรเงี้ยคนในชุมชนก็เลยลงความเห็นกันว่าเราจะโค่นต้นไม้นั้นทิ้งต้นที่คุณแม่คนนั้นไปผูกคอตายแล้ววันที่โค่นต้นไม้อ่ะก็คือวันที่ตัวของเอตาไข้ขึ้นสูงเว้ยแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะแล้วจนโค่นเสร็จวันที่โค่นเสร็จเลยก็คือวันที่สามที่เอตะป่วยไข้ขึ้นสูงหรือก็คือวันที่อีป้าคนนั้นบุกมาที่บ้านของเอตะและบีโกะเว้ยแต่มันก็ไม่มีอะไรพิสูจน์นะว่าป้าคนนั้นที่บุกเข้ามาบ้านใช่คุณแม่คนที่ผูกคอตายที่สวนสาธารณะแห่งนั้นไหมมันพิสูจน์ไม่ได้เนาะจบครับประมาณนี้ประมาณนี้เรื่องที่สองขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้